สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาชมชุดแปลงหน้า MU-X นะคะ เป็นงานดิบนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่รถ dmax 2020 ถึง 2023 เลยนะคะสำหรับชุดนี้เป็นชุด MU-X นะคะ เป็นแปลงเตี้ยนะคะ จะมีชุดสเกิร์ตด้วยนะคะอะไหล่เปลี่ยนก็จะเป็นไฟหน้ากันชนแปลง ช่องลมนะคะ สเกิร์ตหน้าไฟตัดหมอก ชุดสายไฟคานกลาง แล้วก็จะมีกระจังหน้านะคะสำหรับชุดนี้นะคะเป็นของที่ลูกค้าเอาไปทำสีเองนะคะ เป็นงานดิบนะคะ เรามีบริการทั้งงานดิบงานสีนะคะ บริการตัดติดตั้งนะคะ ตัดต่อสนิทเข้ารูปนะคะ ติดตั้งฟรีหน้าร้าน แล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ มีทั้งงานดิบและงานสีเลย สำหรับชุดนี้นะคะ เป็นชุด MU-X แปลงเตี้ย งานดิบรอจัดส่งนะคะ นี่ อะไหล่แท้นะคะ ชุดสเกิร์ตก็ตัดต่อเชื่อมเข้ารูปแบบนี้เลย รับกับชุดกันชนสเกิร์ตนะคะ กระจังหน้าเป็นของ MU-X 2023 ไฟตัดหมอก LED นะคะ แล้วก็ชุดสายไฟตรงรุ่นนะคะ แล้วก็จะมีคานกลางของ MU-X 2023 แท้เบิกใหม่เลย งานเชื่อมนอกเชื่อมในสวยๆนะคะ แบบนี้เลย นี่ทำสีได้ง่ายนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ หรือว่าอู่นะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ เรามีบริการชุดงานดิบด้วยนะคะ แล้วก็งานสีเผื่อลูกค้าแบบว่าเอาไปทำสีเองนะคะสำหรับชุดนี้ลูกค้าเอาไปทำสีเองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อะไหล่แท้เบิกใหม่ฉ่ำๆแบบนี้เลย สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0838947603 นะคะ แล้วก็ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ 0634965991 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ นี่ชุดนี้เราจะส่งสวยๆนะคะ รับประกันงาน แท้เบิกใหม่แบบนี้เลยฉ่ำๆเลย เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ